โครงการที่เราพาน้องๆนักกีฬานะครับไปที่บุนเดสลีกานะครับอันนั้นเตะล่าฝันครั้งที่ 1ล่าสุดเรามีโครงการที่
ค่ะ
2จะเป็นยังไงไปติดตามครับ
อืม ค่ะ
BDMS เรื่องสุขภาพเราเชี่ยวชาญ การกีฬาแห่งประเทศไทย สมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์อาริฟุตบอล ฟุตบอลของทุกคน
เย่กลับมาแล้ว
นี่ครับ โครงการที่น้องๆหลายๆคนเนี่ยรอคอยนะฮะเราทำกันมาอย่างต่อเนื่องนะครับตั้งแต่ก่อนหน้านี้แล้วนะครับกับ Bundesliga Dream เตะล่าฝันปีที่1นะครับอันนี้เป็นปีที่2นะครับที่จะพาเยาวชนไทย17 คนนะครับเดินทางไปฝึกที่เยอรมนี1เดือนเต็มเลยนะอันนี้เป็นบริษัทกรุงเทพดุสิตเวชการจำกัดมหาชนหรือว่า BDMS นะครับแล้วก็สถานีของเรานะครับ PPTV HD ช่อง36นะฮะการกีฬาแห่งประเทศไทยแล้วก็สมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยนะครับร่วมกับสหพันธ์ฟุตบอลเยอรมนีนะฮะเปิดโครงการ BDMS PRESENT Bundesliga Dream เตะล่าฝันนะครับการเฟ้นหานักเตะนักฟุตบอลไทย66 คนคัดเหลือ17 คนเดินทางไปที่เยอรมนีนะครับรอบนี้เนี่ยเราได้3ทีมที่เข้าร่วมโครงการก็คือโบรุสเซียดอร์ทมุนด์
อืม
นะครับเอาส์บวกแล้วก็ฮัมบูร์กครับสิงห์หนึ่งฮัมบูร์กหรือว่าฮัมบวกนั่นเองนะฮะสำหรับการจัด
ค่ะ
เพื่อคัดเลือกเนี่ยที่เดิมเลยครับมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีนะครับซึ่งความพิเศษในครั้งนี้ปรับลดอายุนักเตะเข้าร่วมเนี่ยอายุไม่เกิน17 ปีนะครับในซีซั่นแรกเนี่ยเป็นอายุไม่เกิน15 ปีนะครับทีนี้ก็เพื่อที่จะส่งให้กับทีมชาติไทยในอนาคตข้างหน้านี้ก็จะได้ อดีตผู้รักษาประตูอย่างโรมันไวเดนเฟลเลอร์ของโบรุสเซียดอร์ทมุนด์เข้าร่วมโอ้โหคัดเลือกด้วยนะครับนั่นก็คือสาเหตุที่ทำไมต้องเพิ่ม ตัวแทนที่เป็นผู้รักษาประตูของทีมชาติไทยเข้ามาอีกนะครับแล้วก็จะมีเซอร์เด็ดครับเจเด็ดมีลาบนะครับเป็นคนคัดเลือกนะครับเป็น
ค่ะ อืม
หัวหน้าสตาฟโค้ชใหญ่เลยนะครับแล้วเนี่ยฮะมีอาจารย์แดงแล้วก็มีอีกหลายท่านจาก
ใช่
FA Thailand ด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ
มีเสียงจากไวเดนเฟลเลอร์ครับซึ่งเคยเป็นอดีตผู้รักษาประตูดอร์ทมุนด์ในยุคของเยอร์เกนคล็อปมาฝากครับ
Trust in yourself and work hard, have a lot of discipline and do his best, enjoy in the game. But in the end, he needs a little bit luck, of course. But looking forward and do what you mean and do what you the best try to do.
ผมว่าโครงการนี้เป็นโครงการที่ดีนะครับ ให้เด็กได้มีประสบการณ์ในการฝึกซ้อม ได้ไปเห็นโลกกว้างของฟุตบอลในต่างประเทศ เพื่อที่จะให้พัฒนาเขาให้เขากลับมาพัฒนาตัวเอง และเป็นอนาคตในการเล่นฟุตบอลให้กับระดับสโมสรหรือระดับทีมชาติต่อไป ผมว่าเป็นโครงการที่ดี แล้วก็จะสร้างประสบการณ์ที่ดีให้กับเด็กเด็กชุดนี้ด้วยครับ แน่นอนที่เยอรมันกับบ้านเรามันแตกต่างกันตรงที่ของเขาเนี่ยเป็นอาชีพแล้วของเรายังเป็นกึ่งอาชีพอยู่ การที่เขาไปได้ประสบการณ์ตรงนู้นน่ะ ก็อาจจะทำให้เขามีความกระหาย หรือว่า มีความทะเยอทะยานที่อยากจะเป็นนักกีฬาอาชีพ อยากไปเล่นต่างชาติอะไรมากขึ้น ผมคิดว่า พวกเขาน่าจะได้ประสบการณ์ตรงนี้เยอะครับ
ทีนี้นะครับการคัดเลือกในช่วงเช้านะครับจะแบ่งนักเตะเป็น 66 คน 3 ทีม ลงเตะ 2 เกม คัดเลือกเหลือ 33 ก็ครึ่งหนึ่ง แบ่งเป็น 2 ทีมอีกทีนึงนะครับลงเตะอีกนัดหนึ่งเพื่อประกาศผล 17 เยาวชน ที่ได้รับคัดเลือกจากช่วงเย็นนะครับ ซึ่งน้องๆเนี่ยจะได้เดินทางไปที่เยอรมนี 3 สัปดาห์ แล้วก็จะคัดเลือกคนที่เก่งที่สุดจาก 17 คนอีกทีหนึ่งอยู่ต่ออีก 1 สัปดาห์ฮะ
ค่ะ
ให้เข้าร่วมซ้อมกับ Academy ของเอาส์บวก นะครับซึ่งก่อนหน้านี้ก็ไปที่ดอร์ทมุนด์มาแล้ว ปีที่แล้วมีบาเยิร์นมิวนิกด้วยนะครับ
ใช่ใช่
ปีนี้เป็นฮัมบูร์กนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะเป็นประสบการณ์ล้ำค่ามากเลยครับ 1 เดือนที่จะไปที่
แล้วจำ
เมืองประเทศอินซิเล็ก
ใช่ใช่ค่ะแล้วจำได้ว่าปีที่แล้วเหมือนน้องๆมีโอกาสได้ไปศูนย์ฝึกของดอร์ทมุนด์แล้วไปเจอไอ้ไปตรง
นะครับ ไอตัว
ไอ้ตัวที่มันยิงบอลมาออโต้อะโอ
เตะนั่นใช่ไหม
้เลิศมากเลยนะอันนั้นอะ
นี่คือโครงการดีๆนะครับสำหรับ Bundesliga Dream นะครับ
ค่ะ และแน่นอน Bundesliga Dream นะคะก็ต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนด้วย
ครับ ครับ ก็คือทางฝั่งของ
นะคะ ใช่ทางด้านของ
กรุงเทพดุสิตเวชการจำกัดมหาชนหรือว่า BDMS นะครับสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยนะครับแล้วก็
ค่ะ การกีฬาแห่งประเทศไทย
การกีฬาแห่งประเทศไทยด้วยนะครับ
ใช่ค่ะแล้วก็อาริด้วยนะคะ
ครับ
BDMS เรื่องสุขภาพเราเชี่ยวชาญ การกีฬาแห่งประเทศไทย สมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ อาริฟุตบอล ฟุตบอลของทุกคน